BG Studio เต็มใจเสนอ สวัสดีครับ วันนี้เรามารอรถไถกันตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอรถไถเลยครับ รถไถกำลังมานะครับผม
พื้นที่ทางเข้าของศูนย์วิจัยพลังงานมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับสะสมก็เกือบทุกปีที่ที่ทางหัวหน้าศูนย์ทางหัวหน้าลักษมีสุทธิวิไลรัตน์นะครับได้ขอความอนุเคราะห์หินจากโรงโม่โดยการประสานงานจากของหัวหน้าธนูครับสำนักห้า ประสานขอ หินคุกนะครับเมื่อวานนี้ได้มาเจ็ดรถนะครับก็ขอแบ่งไปเทที่ศูนย์วรรณวัฒน์วิจัยหนึ่งรถแล้วก็ทางเข้าส่วนราชการของป่าชุมชนหนึ่งรถ
ครับก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคุณสถาพรกุดนอกนะครับผม
เข้าไปซอยแอดไก่ย่างหมู่หนึ่งนะ เที่ยวบ่ายเที่ยวบ่าย
โอเคครับ
แอดไก่ย่าง
หลังจากที่เราได้ไถดันกันแล้วนะครับ ก็เลยถึงเวลาพักเที่ยง เราก็เลยไปรับประทานอาหารกันนะครับผม
นะครับผมเดี๋ยว รับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนะครับ พักกลางวันกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูรอบบ่ายกันต่อนะครับผมว่า จะเหลืออีกเยอะไหมแล้วก็เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่ง ฝั่งนู้นนะครับฝั่งผู้แคร์ฝั่งสวน ช่วงบ่ายเหลืออีกเยอะไหมครับ
ช่วงบ่ายเหลืออีกสองสองเที่ยว เดี๋ยวจะข้ามไปฝั่งโน้น
เราดันกันเสร็จแล้วพอดีก่อนออกเราก็เลยแถม เก็บข้างทางเปิดถนนสัญจรนิดหน่อยนะครับตอนนี้เราก็ดันกันเสร็จแล้วรถก็เลยจอดรออยู่ครับ กำลัง หาน้ำมันมาเพิ่มเพื่อจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมศูนย์วิจัยพลังงานจากไม้นะครับเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวข้ามไปฝั่งข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เป็นเขตของกรมอุทยานนะครับผม
อย่าลืมติดตาม Ep สอง ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้เราขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ รอบหน้าเราจะร่วมมือกันออกมาในรูปแบบไหน วันนี้สวัสดีครับ
ใครที่เข้ามาชมกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ